ในส่วนสัมภาษณ์อ่ะแล้วก็พูดเอ่อพูดความรู้สึกตามสบายได้เลยแต่พี่จะถามว่าเอาวันนี้มาร่วมกันเป็นยังไงบ้างพรีเซนเตอร์พลอยบอกไปก่อน
อืมทำงานเก่งมากค่ะ จะ detail
รู้รู้ไหมว่าเพิ่งมา มีใครรู้ไหมว่าเพิ่งมาเนี่ย
ต้องใส่แข่งไทย
ฮะ
แข่งไทย
ไม่ต้องมีเรื่องเมาเดี๋ยว